ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับว่า สอบของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ช่างไฟฟ้าอาคารหนึ่งนะครับ หรือช่างไฟฟ้าอาคารระดับหนึ่งนะครับ หรือช่างอาคารระดับหนึ่งนะครับ มันมีระดับสองนะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมนะครับ มันมีหลายอันนะครับ แต่ผมไปสอบก็คือช่างไฟฟ้าอาคารระดับหนึ่งนะครับ เขาจะให้กระดาษมาหนึ่งแผ่นนะครับ สิ่งที่เราเตรียมไปคือดินสอนะครับ แล้วก็ไปสอบกับคอมนะครับ ก็จะมีคลิกเลือกนะครับว่า ข้อไหนนะครับ แล้วก็คลิกเสร็จแล้วก็จะคลิก คลิกที่ข้อนะครับ อ่าน แล้วก็คลิกที่ข้อนะครับ แล้วก็ไปคลิกหน้าถัดไปนะครับ พอคลิกหน้าถัดไปเสร็จปุ๊บ ก็เลือกนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็อ่านโจทย์ดีๆ แล้วก็เลือกหน้าถัดไป ผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดเรื่องข้อสอบนะครับ แล้วผมจะแนะนำทริค ทริคนะครับ ในการทำข้อสอบยังไงในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้ทันนะครับ อันนี้คือทริคนะครับ กับกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ กระดาษหนึ่งแผ่นนี้ใช้ทำอะไร พยายามนะครับ พยายามจดให้น้อยที่สุดนะครับ พยายามจดให้น้อยที่สุดนะข้อสอบพยายามไม่ต้องจดเลยเรื่องข้อสอบ แต่ผมจะไม่ลงลึก แต่ผมจะบอกว่ากระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ยใช้ทำอะไร ดีที่สุดแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับเวลามากที่สุดนะครับ สมมติว่ามีข้อสอบหนึ่งร้อยข้อ อ่า หกสิบข้อนะครับ ที่ผมสอบนะครับ วิธีทำก็คือผมจะเขียนข้อไหน ข้อสมมติว่าข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง ผมทำข้อสอบข้อหนึ่งใช่ไหมผมอ่านเสร็จปุ๊บทำได้ จะติ๊กด้านหลังหนึ่งขีดนะครับ ติ๊กด้านหลังหนึ่งขีดนะครับ นะครับ ขีดถูกหนึ่งขีดก็คือผมกาไปแล้วข้อนี้ แต่ผมยังไม่มั่นใจนะครับ ต่อไปแล้วผมคลิกเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ไปข้อสอง ผมก็เขียนอีกข้อสอง ผมอ่านเสร็จแล้ว ผมทำไม่ได้ข้อสอง ผมจะกากบาทไว้ก่อนด้านหน้า ก็คือเนี่ยให้เรารู้ว่าไม่ได้นะครับ เราข้ามไปก่อนแล้วก็ข้อสามนะครับ ข้อนี้ได้แต่ไม่ชัวร์อ่านซ้ำนะครับ คือได้แต่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะขีดอย่างนี้ไว้ ทวนนะครับ ทวนนะครับ คำว่าทวน ทวน ทวนนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ข้ามไปแล้วก็สี่ ถ้าได้ก็ติ๊กถูก นะครับ ไปเรื่อยๆห้า หน้าถัดไปนะครับ ได้ก็ติ๊กถูกอีกหก ไม่ได้ก็กากบาทไว้นะครับ เจ็ด ทวนนะครับ แล้วก็ทวน นะครับ แปด จะโน้ตอย่างนี้ก็ได้ เพราะมีอันนึงที่โน้ตแตกต่างจากเพื่อนแปด สมมติว่าข้อนี้ง่าย แต่ไม่มั่นใจ ผมก็จะบอกว่าง่าย แล้วก็ทวน นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ไปข้อที่เนี่ยครับ ง่าย แล้วก็ทวนใหม่ นะครับ เขียนไว้ว่าง่าย แล้วก็ทวนใหม่นะครับ แล้วก็ไปข้อที่เก้า พอเราได้แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกนะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหกสิบข้อนะครับ จนหกสิบข้อนะครับ ในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทีนี้ ทำไมต้องมาทำติ๊กอันนี้นะครับ เพราะว่า เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เราจะไปกด มันจะมีหน้าจอลูกศรให้ชี้นะครับ ลูกศรชี้ว่า ถัดไป กับ มันจะมีลูกศรชี้ว่า ถัดไปนะครับ ก็คือถัดไปข้อถัดไปแล้วก็กลับนะครับ กลับ ถ้าเรา ไม่ติ๊กไว้อย่างนี้นะครับ เราก็จะกดทีละแผ่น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 นะครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าหน้าไหนที่เรา เอ่อ ยังไม่ได้ตอบ หน้าไหนที่สำคัญไม่สำคัญนะครับ อืม เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง สมมติว่า ผมกดกลับไปกลับไป นะครับ ในหน้าที่ผมเขียนไว้เนาะ สมมติอันที่ อันที่แปดง่ายแล้วก็ทวนเนี่ย เราต้องกลับไปอันข้อที่ง่ายก่อนนะครับ เพื่อเราจะทวนอีกรอบนึง นะครับ เราจะกดกลับไปนะครับ กด กลับไปกลับไปกลับไป ถ้าเราไม่ได้เขียนไว้ เราจะไม่รู้เลยว่าข้อไหนนะครับ ข้อไหนมันง่าย ข้อไหนมันยาก เราจะกลับไปทุกข้อเลย เอ๊ะ ไปเจอข้อนี้ใช่หรือเปล่าว่าไม่นั่งคิดอีก ก็ยากก็จำไม่ได้ เวลามันสั้น ไปข้อนี้อีก เอ๊ะ ข้อนี้มันง่ายหรือมันยากวะ จำไม่ได้ ไปอีก ย้อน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 กลับไปวนเป็นลูกข่างเนี่ย วนไปวนมาไม่รู้ว่าข้อไหนง่ายข้อไหนยากนะครับ เทคนิคมันอยู่แค่นี้นะครับ เราจดข้อไว้นะครับ สมมติข้อแปดเนี่ยง่ายนะครับ เรากลับไปคลิกถอยหลังข้อแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึงข้อแปดนะครับ ถึงข้อแปดแล้วก็ไปทวน ถ้าทวนเสร็จปุ๊บนะครับ ทวนเสร็จปุ๊บนะครับ ทวนเสร็จแล้วนะครับ ข้อแปดนะ สมมติข้อแปดที่ทวนเสร็จแล้ว มั่นใจแล้วชัวร์ เพราะว่าเราไปดูทุกข้อแล้วมันไม่มี รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะดูจะบอกเทคนิคเรื่องนั้นอีกทีนึง ข้ออันนี้คือบอกเทคนิคเบื้องต้นก่อน แล้วก็เนี่ยสมมติว่าข้อแปดเราไปทวนแล้วเนาะ เราไปทวนแล้ว มัน ง่าย นะครับ ไปทวนแล้วมันง่าย ไปทวนแล้วมันง่าย เราเราทวนซ้ำปุ๊บอ๋อโอเค มั่นใจแล้ว แล้วก็กด ถ้ามั่นใจนะครับ เราขีดสองขีดเลย คืออันนี้ข้อนี้ปิดเกมไปเลย จบ จบนะครับ ขีดสองขีดก็คือมั่นใจแล้ว อ่า นะครับ ทีนี้ อีกทริคหนึ่งเวลาเรากดเนี่ยครับเนี่ยกดย้อน กดย้อนไปเนี่ย มันใช้เวลานาน นะครับ นะครับ มันก็จะมี ด้านขวา มันก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่อยู่ด้านขวาของจอนะครับ ด้านขวาของจอนะครับ มันจะมีเนี่ยครับ มันจะมีด้านด้านขวาของจอ มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านล่างของลูกศรนะครับ มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วก็จะมีข้อ อยู่ในเนี้ย ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด เนี่ยครับ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด จนถึงหกสิบข้อนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่ในกรอบหน้าจอ เวลาช่องไหนที่เราติ๊กแล้วอ่ะ มันจะขึ้นลูกศรชี้สีเขียว นะครับ มันจะขึ้นลูกศรชี้สีเขียวนี้เราติ๊กแล้ว ช่องไหนที่เรายังไม่ได้ติ๊กมันก็จะขึ้นช่องว่างเองนะครับ เนี่ย สำคัญเลยนะครับ ทีนี้ เรา พอเราใช้วิธีกดย้อนแล้วใช่ไหมครับ ใช้วิธีกดย้อน อ่า อันนั้นก็จะไปเจอช่องนะครับ เจอข้อที่เรา เจอข้อที่เราต้อง ต้อง ต้องทำการแก้ไขหรือย้ำอีกทีหนึ่ง โดยทริคที่เราทำมาก็คือเนี่ยครับ ก็คือ เขียนหัวข้อแล้วกากบาทไว้นะครับ อืม นะครับ อันนี้ใช้วิธีย้อนกดย้อนกลับไปกลับมานะครับ ส่วนวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ไวที่สุดเลย สมมติว่าเราเขียนอันนี้หกสิบข้อเนาะ หกสิบข้อ เราไปข้อที่ เรายัง ติดค้างอยู่ เช่นข้อสองนะครับ ข้อสองติดค้างอยู่ แต่ว่าเราทำไปแล้วหกสิบข้อนะ ถึงหกสิบข้อแล้ว มันก็จะมีข้อที่เรากากบาทไว้ เราคลิกที่เลขสองเลย คลิกที่เลขสองเลย พอเราคลิกสี่เหลี่ยมที่เลขสองปุ๊บ มันก็จะเด้งไปที่ข้อนั้นเลย ข้อของเลขสอง โดยที่เราไม่ต้องกดย้อน ไม่ต้องกดย้อนนะครับ ไม่ต้องกดย้อนไปหาเลขสอง เสียเวลา ตึ๊ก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  ใช้เวลากินเวลานะครับ กดย้อนไปกว่าคอมพิวเตอร์มันจะโหลดอ่ะ จึง ตึง กดจึงหนึ่งที่ก็ปาไปนับหนึ่ง วิปุ๊บกว่าจะเด้งไป สองวิก็มีปุ๊บกว่าจะเด้งไป เราใช้วิธี ลัดเลย กดที่ช่องที่เรายังไม่ได้กด นะครับ ช่องที่เรายังไม่ได้กดก็คือยังไม่ได้ตอบในกากบาทไว้เลขสองคือยังไม่ได้ตอบนะครับ เรากดไปที่ตัวเลือกเลย เลขสองปึ้งมันก็จะเด้งไปหน้านั้น เสร็จแล้วเราไปอ่านคำตอบดีๆ แล้วก็อ่านคำถามดีๆนะครับ เดี๋ยวเทคนิคเดี๋ยวผมจะมี มีมาบอก แล้วทีนี้ก็พอกดไปที่ช่องนั้นก็ไปแก้นะครับ ทีนี้ ทีนี้พอแก้เสร็จแล้วมั่นใจแล้ว เราก็มาแก้ที่เลขสองนี่ แล้วก็มาขีดครับ แล้วก็ขีดส่วนที่เครื่องหมายกากบาทเราจะลบก็ได้ หรือเราจะขีดทิ้งนี้ก็ได้ แล้วก็มาเบิ้ลเครื่องหมายถูกสองอันเลย ถ้าเรามั่นใจก็เบิ้ลเครื่องหมายถูกสองอันเลย ขีดถูกสองอันเลยนะครับ ขีดถูกสองอันเลย หลังเลขสองว่าใช่ ข้อนี้จบไปแล้ว มั่นใจ อ่า โอเค ทีนี้ก็ไปข้อต่อไป ข้อที่หกนะครับ เราก็ไปคลิกที่อะไร ข้อที่หกเรายังไม่ได้ตอบนะครับ ช่องมันยังว่างอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เราก็ไปใช้เมาส์นะครับ ไปชี้ที่ช่องเลขหกนะครับ มีเลขหกข้างบน คลิกปึ้ง มันก็จะเด้งมาเลขช่องเลขหกนะครับ คำถามที่หกนะครับ เราก็ไปอ่านคำถามแล้วอ่านคำตอบดีๆ แล้วก็กดให้มั่นใจ ถ้ามั่นใจปุ๊บเรา เรากดสองเลยครับ กดสองขีดเลย แต่ถ้าไม่มั่นใจเราขีดเดียวไว้ก่อนนะครับ กากบาทเราขีดทิ้งนะครับ กากบาทด้านหน้าเราขีดทิ้ง แล้วก็เครื่องหมายถูกขีดไว้ข้างข้างอันนึงก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปข้อถัดไปที่เรายังไม่ได้ตอบนะครับ ที่เรายังมีช่องว่างอยู่นะครับ มีช่องว่างอยู่เราไม่ตอบเรากดไปที่ช่องนั้นเลย แล้วก็อ่านแล้วก็ตอบใหม่ ทีนี้นะครับ พอเราอ่านเราก็ตอบใหม่เราเสร็จแล้วครบทุกข้อแล้ว ช่องไหนเราข้อไหนเรายังไม่มั่นใจ มันจะมีอยู่ขีดหนึ่งกับสองขีดนะครับ ถ้าเวลาเราเหลือเราจะทวนแบบนี้นะครับ เราจะต้องตอบหมดทุกข้อนะครับ ตอบให้หมดเลย ถูกไม่ถูกไม่มั่นใจช่างมัน แต่เราจะรู้ว่าเราจะไปทวนที่ข้อไหนก่อน ก็คือข้อไหนที่มีคำว่าทวนนะครับ เราไปข้อนั้นก่อน เช่น อันเนี้ย อันนี้เราจบไปแล้ว สมมติว่าข้อเจ็ดหรือข้อ ข้อสิบเอ็ดก็ได้เอา สิบเอ็ดเขียนว่าง่าย ทวน เอ่อ ง่ายทวนเนี่ย เราก็กลับไปที่ข้อสิบเอ็ด ง่ายทวนก่อน ก็กดที่ลูกศร เอ้ย ในกล่องนี้ปุ๊บ กดช่องสิบเอ็ด ตึ้ง เราตอบไปหมดแล้วนะ อันนี้คือการทวนนะ พอมาดูข้อสิบเอ็ดแล้ว เออ โอเค มั่นใจแล้ว ทีนี้ก็เบิ้ลเลย เบิ้ลเครื่องหมายถูกสองอันเลย มั่นใจแล้ว มั่นใจแล้ว เครื่องหมายถูกสองอันไปเลย ให้เราสัญลักษณ์ที่ให้เรารู้ว่า อันเนี้ยไม่ต้องทำมาอีกแล้ว ไม่ต้องกลับมาอีกแล้ว นะครับ แล้วเสร็จแล้วนะ พอเราทำอย่างนี้ทวนก็คือข้อที่ง่ายนะครับ เรากลับไปทวน อันนี้ก็จบแล้วปิดเกมแล้ว ข้อง่ายแล้ว เราเก็บมาแล้ว ที่เหลือจะเป็นข้อที่เรา เอ่ คือเราเรากลับไปหมดแล้วนะ ที่เหลือก็เป็นลูกศรอันเดียว ไอ้พวกลูกศรเบิ้ลเราไม่ต้องย้อนกลับไปละ มันจะไม่เสียเวลา เราไปลูกศรอันเดียว สมมติว่าไปที่ข้อเก้าเนาะ ข้อเก้ามีลูกศรเครื่องหมายถูกอันเดียวนะครับ มีเครื่องหมายถูกอันเดียว เรากลับไปที่ข้อเก้าเพื่อทวนซ้ำ พออ่านข้อเก้าทวนซ้ำเสร็จปุ๊บไม่มั่นใจ เฮ้ยไปข้อสี่ก่อน พออ่านข้อสี่เสร็จปุ๊บทวนไม่มั่นใจปุ๊บ แล้วข้อไหนไม่มั่นใจให้เพิ่มคำว่ายาก คำว่ายากนี้ใช้ก่อนก็ได้ หรือใช้หลังก็ได้ หรือใช้ตอนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าข้อเก้ายากไว้ทวนไม่จบ ยาก เนี่ยเขียนว่ายากไว้ก่อน พอยากไว้ก่อนเราไปสี่เลย พอยากเราทวนแล้วไม่จบไว้ ไปสี่ ไปสี่ปุ๊บ สี่จบ สี่ เออ อ่านแล้วตอบแล้ว โอเคจบ นี่ เครื่องหมายเบิ้ลเลย ข้อห้าอ่านแล้วจบ เบิ้ลเลย เบิ้ลคู่ ข้อหกทวนแล้วจบ เบิ้ลคู่เลยนะครับ ข้อเจ็ดทวนนะครับ ทวนเสร็จแล้วเบิ้ลคู่เลย ทวนแล้วตอบแล้วเบิ้ลคู่เลย ทีนี้จบเลย ทีนี้ก็ง่ายแล้วไวขึ้นแล้ว ลดระยะขั้นตอนการกดลูกศรกลับไปกลับมามั่วนี่ครับ มั่วก็คือเสียเวลา เราจำไม่ได้หรอกข้อไหนยากข้อไหนง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ทำเทคนิคนี้นะครับ เราจะกดข้ามไปข้ามมา หรือแม้กระทั่งการไปคลิกในนี้นะครับ คลิกในช่องเนี้ย เรารู้ว่ามันง่ายไว แต่ถ้าข้อไหนที่เราไม่เขียนไว้ว่ายังไม่ตอบ หรือมัน เอ่อ ตอบแล้วแต่มันยากแล้วมันง่ายไม่มั่นใจ มันก็จะทำให้เราเสียเวลาเหมือนกัน ถ้าไม่มีกระดาษแผ่นนี้นะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้คือการใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงให้เป็นประโยชน์ที่สุด แม้กระทั่งใช้กับการสอบใบขับขี่ก็ได้ หรือสอบอย่างอื่นก็ได้ ในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ในการสอบนะครับ หรือแม้กระทั่งสอบธรรมดา สอบข้อเขียนก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเทคนิคหนึ่งที่ช่วยให้การบริหารเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้มันเนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ส่วนเทคนิคการสอบเนี่ยผมจะมีมาแนะนำในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้ผมเอาเทคนิคการ เขาเรียกว่าการโน้ตนะครับ ให้เราไม่มั่วข้อนะครับ ให้เราจดจำข้อได้ แล้วก็เรียงลำดับในนั้นได้ในขั้นตอนเดียวเลยว่าอันไหนยากอันไหนง่ายนะครับ แล้วก็อันไหนทำก่อนทำหลัง ลำดับขั้นตอนในขั้นตอนของการสอบอีกทีหนึ่งนอกจากการอ่านหนังสือแล้วนะครับสำคัญมาก อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ เรียงลำดับขั้นตอนนะครับ ให้ถูกต้อง แล้วเวลาก็จะทันเองนะครับ ทำได้ทุกข้อแน่นอนเชื่อผม แต่ถูกทุกข้อหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ได้ทำกับทำได้คนละอย่างนะครับ อ่านหนังสือทบทวนนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ